สวัสดีครับ วันนี้พบกับผม Rungch ในช่อง Rungch ช่องที่จะมอบความบันเทิงให้กับเพื่อนๆทุกคนเกี่ยวกับเกมหลายๆเกมครับผม วันนี้ก็อยู่กับผมในเกม WarRobots อีกเช่นเคยครับผมเพราะว่า WarRobots เนี่ยเป็นเกมหลักอยู่แล้วเนาะ ที่ผมจะต้องทำคลิปให้เพื่อนๆดูอย่างต่อเนื่องทั้งสาระและความบันเทิงในการเล่น วันนี้ครับผมเราก็จะมาพูดถึงเรื่องว่าหลังจากที่มีการอัปเดต นอกจากอัปเดตที่ผ่านมาครับผมนอกจากจะมีเรื่องของการส่งมอบพิเศษเนี่ย ที่ผมทำคลิปไว้ให้เพื่อนๆดูตั้งแต่ครั้งที่แล้ว แล้วก็ยังมีอย่างอื่นอีกครับผมที่เข้ามาด้วยพร้อมกับการอัปเดตก็คือ เรามาเริ่มกันเลยครับผมขั้นแรกเลยก็คือดนตรีประกอบครับผมที่เปลี่ยนไปจากอันเดิมเนาะ อาจจะไม่เร้าใจเท่าอันเดิมแต่ก็ ยังคงความตื่นเต้นอยู่บ้างนิดหน่อยเท่านั้นเองครับผม นี่คืออย่างแรกเลยเสียงดนตรีเนาะประกอบในเกมที่เพื่อนได้ยินอยู่ครับผมเนี่ยเดี๋ยวผมจะเร่งให้ฟังนิดนึงครับผม นี่ครับ นี่ครับผม ก็เป็นประมาณนี้ครับผมสำหรับเสียงดนตรีในเกมเนาะโอเคเดี๋ยวผมจะเบาเสียงครับผมอย่างที่สองเลยครับผมภาพครับผมภาพที่เปลี่ยนไปและดู smooth ขึ้นครับผม เห็นดังง่ายๆเลยก็คือ เจ้าอาวุธครับผมอาวุธเนี่ยมีการปรับแต่งภาพทั้งหมดใหม่เรียบร้อยแล้วครับผมก็คือมันจะไม่ เป็นเหลี่ยมไม่แข็งทื่อเหมือนกับการ์ตูนเหมือนอย่างที่เคยๆครับผมมันก็จะมีความโค้งความมนและความสมจริงขึ้นครับผม นี่ตัวอย่างเป็นอาวุธเล็กครับอย่างเช่นจรวดอันนี้ครับผม มันก็มีการปรับเปลี่ยนให้เห็นชัดเจนว่าเป็นจรวดรูปร่างจรวดชัดเจนครับผมไม่ได้เป็นแบบ ขาวๆหรือว่าเป็นเหลี่ยมๆอีกต่อไปแล้วครับผม แน่นอนครับผมการปรับภาพแบบนี้เนาะ ก็มาพร้อมกับความแหลกนิดหน่อยเพิ่มเติมขึ้นมาครับผม ก็ไม่รู้ว่าเพื่อนๆเนี่ยจะเจอ ปัญหาเรื่องการแหลกกันบ้างหรือเปล่าก็อย่าลืมครับผมมีอะไรก็แสดงความคิดเห็นเข้ามาเนาะ อย่าง เดี๋ยวไปดูอาวุธกลางกันบ้างครับผมชนิดกลางเนาะก็ทำออกมาได้อย่างสวยงามครับผม เห็นได้ชัดเจนรูปร่างสวยงามนี่ครับผม เห็นแล้วก็น่าหยิบยกเอามาใช้นี่โดยเฉพาะอันนี้ครับผมไฮด้านี่ทำออกมาได้สวยมากๆเลยครับผม ก็เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่ดีมากเลยเราจะได้เป็นอรรถรสเนาะ แล้วก็สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งเลยครับผมที่เข้ามาในเกมนี้ก็คือนี่เลยครับผมด่านที่มีการ remaster เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เข้ามาด้วยครับผม ก็คือด่านที่มีเพิ่มเติมเข้ามาตรงนี้ครับผม ก็คือเจ้าด่านกรุงโรม ด่านนี้ครับเดี๋ยวผมจะเลือกให้ดูครับ กรุงโรม เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูด่านนี้ก็คือด่านเจ้ากรุงโรมเนี่ยครับผมที่อยู่ในฉากไตเติ้ลนี่เลยครับผมเนี่ยฉากที่เพื่อนๆกำลังเห็นเนี่ย ก็มีเพิ่มเข้ามาเรียบร้อยแล้วสำหรับคนที่เล่นประจำเนี่ยก็คงจะได้ลองเล่นกันแล้วครับผม นี่ครับ อันนี้ผมจะพาชมด่านเนาะ นี่ครับผมโอ้ก็ทำออกมาได้อย่างสวยสดงดงามครับผม เดี๋ยวมันจะเป็นด่านเพิ่มเข้ามาจากปกติเนี่ยที่เขาทำเสร็จไปไม่กี่ด่านเนาะก็จะมีด่านนี้เพิ่มขึ้นมาครับผมแล้วก็มีจุดนี้ครับผม ทิศเอครับผมก็จะเป็นเจ้า นี่เลยเหมือนกับยานอวกาศครับผมของเอเลี่ยนเนาะ ที่มีเพิ่มเติมเข้ามาสวยงามครับผม แล้วเราก็เหมือนกับอยู่ในโดมบาเลียเนาะ ครอบคลุมเราไว้ นี่ ภาพก็สวยสดงดงามครับผมทำให้เรามีด่านเล่นเพิ่มเติมขึ้นมา อีกหนึ่งด่านเพื่อความบันเทิง ซึ่งมันก็เหมือนด่านเก่าแล้วครับผมแต่เขาทำมาใหม่รีเมคใหม่ขึ้นมาสวยงามครับผม ก็มีประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวเราไปดูตรงเมืองกันนิดนึงครับผม ว่าเป็นยังไงเนาะ นี่ครับพากันชมวิว นี่ครับผมสวยงามครับ แล้วก็ไหนๆก็พูดถึงเรื่องด่านแล้วครับผมการปรับแต่งสีแล้วก็ความสว่างของด่านเนี่ยก็ทำขึ้นมาแล้วครับผมแต่ก่อนเนี่ยด่านบางด่านจะดูมืดๆไม่ว่าจะเป็นด่านบนดาดฟ้าเรือหรืออะไรก็แล้วแต่ครับผม เดี๋ยวผมออกจากอันนี้ก่อนครับ มันจะมีความมืดเนาะแล้วก็มีความแบบสลัวบ้างอะไรบ้างแต่ตอนนี้ด่านแต่ละด่านนั้นมีการปรับใหม่ ให้มีความสว่างแล้วก็ มีความคมชัดเส้นสายเห็นมากขึ้นครับผมโอเค แล้วนี้เราเอาไปลองเล่นกันครับผมเพราะว่าอีกหนึ่งอย่างที่เปลี่ยนแปลงไปก็คือเสียงเวลาที่เราคิวครับผม เสียงเวลาที่เราคิวเนี่ยมันเปลี่ยนไปแล้วครับผม มันก็จะเป็นเสียงแปลกๆครับผม ขึ้นมาแปลกหูดีทีเดียวเดี๋ยวผมจะลองเล่นเผื่อผมจะคิวได้เนาะเพื่อนๆจะได้ยินเสียงคิวครับผม ว่าจังหวะในการคิวมันเป็นยังไง แล้วก็จะได้เหรียญไปสุ่มไปพลางๆเลยครับผมจะได้มีประโยชน์ในการเล่นไปด้วยในตัว นี่ครับผม ไปเดี๋ยวเราไปลองดูว่า เสียงคิวมันจะเป็นยังไงเนาะ ผมก็จะพยายาม แต่เสียงคิวมันจะไม่ชัดเจนแล้วมันจะไม่ดูเข้มขลังเหมือนเดิมนะมันจะดูแปลกๆครับเพื่อนๆอย่าลืมนะครับผมถ้ารู้สึกสนุกแล้วก็ มีความรู้ความบันเทิงประมาณไหนก็อย่าลืมครับผมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยครับโดนยิงเข้าไปพูดไม่ชัดเลยครับผม กดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยครับผม ช่วยแชร์กันไปครับผมคนที่ทำเกม WarRobots ก็ยังมีอยู่ก็คือผมนั่นเองครับผม ไม่ต้องห่วงครับคนที่เล่นก็จะได้รับข่าวสาร ตอนนี้เล่นก่อนครับผม ยิงครับยิงไม่โดนโอ้โหสไลด์มายิง แม่เนียน เนียนกิฟอาวุธค่อนข้างแรงด้วยครับผม ประมาทไม่ได้ เดี๋ยวไม่ได้คิวแล้วเดี๋ยวจะไม่มีอะไรให้เพื่อนดู อ้าว เดี๋ยวจะพยายามครับผม มันต้องมีบ้างแหละครับผมโอ้ถ้าไม่ได้คิวเลยนี่ก็ ถือว่าแปลกเนาะ ก็ต้องมีบ้าง ตรงนี้ครับผมจะได้ไหม เราจ้องนะครับผมล็อกขาเรียบร้อย หวังว่าคงจะไม่เสร็จเพื่อนซะก่อนนะครับโอ้โห เพื่อนเอาไปอีกแล้วครับ เพื่อนเราก็คิวอึ๊บโอ้โดนยิง ไม่เป็นไรครับผมเจ้าฮอกยิง เรามี การวาร์ป หลบหนีของเราอยู่ เรียบร้อยเสร็จไปอีกตัวแล้วครับผมเราก็ไม่ได้เนาะ จังหวะคิวจังหวะนี้ โอ้โหยิง แรงครับผมตัวนี้ วางไปก่อนดีกว่าครับ โดนยิงจากหลายทาง โดนเนียไปหมดครับ อย่าบังครับผมอย่าบัง นี่ครับ ไม่ได้ยินเสียงเลยครับผม เอ๊ คิวแรกไม่ได้ยินเสียงเลยครับผม ใครยิงหลังผมนี่โอ้โห แตก เป็นที่เรียบร้อยครับผม คือเสียงคิวมันจะเบามากครับผมเดี๋ยวผมลดเสียงลงนิดนึง ซึ่งมันเปลี่ยนไปแล้วทุกทีนี่ต้องคิวอะไรประมาณนี้ครับเสียงมันจะดูเข้มขลังเนาะ แต่ทีนี้มันไม่เข้มแล้ว โอเคครับถือว่าดูผมเล่นไปพลางแล้วกันครับยึดจุดสัญญาณ เหมือนจะมากับความพ่ายแพ้อีกแล้ว ก็ไม่คิดอะไรมากมายครับผมก็ถือว่าเป็นการทำคลิป ให้เพื่อนได้รับชมกันครับผม ยิงครับเป็นส่วนช่วยครับยิงรัวๆโดนครับเราโดนนะ ไม่ใช่เขาโดน แตกเลยครับผม โอ้โห คลิปนี้ยับเยินนะเนี่ยสงสัยเลือกมาผิดคลิปครับเลือกมาผิดประเด็น อึ๊บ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  โอ้โหโดนยิงครับจากหลายทางหลบกันครับ จะตายซะก่อน ฝั่งเราก็แพ้แน่ๆเราเร็วมากเลยครับผมยังไม่ได้ทำอะไรเลย เรียบร้อยครับผมแพ้ไปใน ระยะเวลาสั้นนะครับผมไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาลองไปต่อกันใต้เกมครับผมโอ้โห อะไรมันจะขนาดนั้นครับผมสงสัยอยากได้เหรียญ เอาไปสุ่มของครับผมคนเล่นก็มากมาย ขึ้นเรื่อยๆ ไม่ได้คิวใครเลยนะผมไม่ได้สังเกตครับผมขอโทษที ไปครับ ลองดูจะเป็นยังไง แล้วก็วันนี้ก็ใกล้จะถึงวันที่10กันแล้วครับผม ก็ยังไม่มี แคนของผมเนี่ยส่งรายชื่อทีมเข้ามาครับผมสงสัยการแข่งนี้คงจะ อาจจะไม่ได้เกิดขึ้นซะแล้วครับดูแล้ว ไม่เป็นไรครับผมถ้าไม่พร้อมไม่อะไรกันก็ ไม่มีปัญหาอะไรเนาะเพราะยังมีเวลาเหลืออีกถึงวันที่20เนาะ ถ้าเพื่อนๆอยากแข่งขันระหว่างแคนกันก็ติดต่อเข้ามาได้เลยครับผม ของรางวัลเนี่ยเราก็เตรียมไว้ให้เนาะเพราะว่ามันไม่ได้เยอะอะไรเราก็มีไว้ให้พร้อม อยู่แล้วครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการเล่นเนาะเหมือนกับการเล่นโชว์ อะไรประมาณนั้น ยิงครับ เขายิงเราเรายิงเขาครับไม่โกงครับผม เขาหลบครับผม โอ้ ไม่ได้โดนยิงเยอะครับ หลบก่อนดีกว่า ได้ไหมครับตัวนี้ ได้ไหม นิดเดียวครับผม โอ้โหเกาะมาเพียบเลย แล้วเราโดนยิงอย่างนี้ครับเราโดนยิงอย่างนี้จะทันไหม ไม่ทันแล้วผม โอ้โห อะไรครับเนี่ย ฟอคอนครับผม จังหวะถึก เพื่อนก็ชวนเราเล่นเกมอีกนะครับผม น้องตั้นครับผมช่วงนี้ก็ชวนเล่น RV เนาะ ได้ไหมครับ เรียบร้อยเพื่อนก็คิวไปเหมือนเดิมครับผมเราก็ไม่ได้อะไร ตามระเบียบ ไม่เป็นไรครับไปครับ เราเล่นตามเกมครับผมอย่าไปเน้นเสียงคิวแล้วเดี๋ยวจะไม่ได้ยินเสียงยังไม่พอแพ้ ต่อเนื่องอีก มันจะลำบากครับผม ยิงไปครับ ได้คิวไม่ได้คิวไม่รู้ยิงไปเรื่อยๆครับ เงียบเลยครับผม double kill แล้วก็ยังเงียบอยู่ก็ไม่เข้าใจว่าเสียงมันหายไปไหนเนาะ นี่แหละครับคือปัญหา นี่แหละครับคือปัญหาหลักเลยว่าเสียงคิวมันหายไปเนาะ เพื่อนๆเป็นแบบผมหรือเปล่าถ้ายังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาดูกันนะครับผม คอมเมนต์เข้ามาคุยกันเนาะว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงนอกจากที่ผมบอกไปหรือเปล่าเนาะ เสียงดนตรีภาพที่ดีขึ้นแล้วก็ มีด่านใหม่เข้ามานะครับผมแล้วก็อย่างเนี้ยอย่างที่บอกก็คือมีเสียง คิวที่เปลี่ยนไปเนาะ ซึ่งตอนนี้มันก็เปลี่ยนไปจนแบบไม่ได้ยินเลย อะไรประมาณนั้น เท่าที่เห็นนี่คือไม่ได้ยินเลยครับผม ก็ไม่ดีครับลักษณะนี้คือมันไม่ได้เพิ่มความเร้าใจเนาะ ถ้ามีเพิ่มเสียงคิวเสียงอะไรมามันก็จะมีความเร้าใจที่ทำให้ เรารู้สึกสนุกในการเล่น ขึ้นมานั่นเอง กลับกันครับเดี๋ยวจะตายเปล่า เราไม่อยากตายเปล่า เดี๋ยวผมเร่งเสียงเกมขึ้นนิดนึงกันประมาณนี้ครับผมเผื่อจะได้ยินเสียงคิวชัดเจนเนาะ โอ้โหแรงครับเพื่อนเราแรง แล้วศัตรูก็แตกครับผม เราก็ยังไม่ได้คิวเพิ่มเติมครับผมเมื่อกี้ได้2คิวก็ไม่มีเสียงเนาะน่าเสียดายอยู่เหมือนกัน โอเคไม่เป็นไรครับตามนั้น เอาติดอะไรเนี่ยมืดมืด อ๋อจุนตัวนี้ครับ ติดปืนไฟมาครับไฟกับน้ำแข็งเจอกันเข้า ว่าไงครับ โอ้โหเราโดนเยอะเราโดนเยอะเราโดนเยอะ เราโดนเยอะครับ กด เราโดนเยอะครับ ปืนแตกหมด เรียบร้อยเลยอย่างนี้ต้องหลบ หรือไม่หลบตายแน่โอ้โหตายจริงๆครับผม ไม่เป็นไรครับผมเอ้ยโอ้โหกดผิดก็เป็นไททันตัวนี้อาจจะได้ยินเสียงคิว เพราะไททันนี่โอกาสคิวสูงกว่าอยู่แล้ว เดี๋ยวหาเหยื่อเอานี้ครับ ไม่ได้อีกครับผม ตอนนี้ผมก็ได้ปืนครบ4กระบอกแล้วเนาะ อ๋อมิงผมก็มีปืนครบ4กระบอกแล้วครับผมเสียที หลังจากที่ไม่ครบมานานครับ ยิงครับยิงครับ ยิงครับอ้าว เกิดอะไรขึ้นโอ้โหสัญญาณขาดหาย และแล้วก็สัญญาณขาดหายตอนนี้ได้ยังไง ทำกับเราแบบนี้ โอ้โห ยิงครับ นี่ครับผมสัญญาณขาดหายวูบวาบวูบวาบกันเลยทีเดียว ไม่โดนครับ ตัวนี้บุกลังเราเลย ยิงหลังครับผม ตรงนี้ยังไง ตรงนี้ยังไง เราออกจากตรงนี้ไม่ได้ครับผมโดนยิง มีคนจ้องยิงเราครับ ทำน้ำมีข้างหลังครับ ว่าไงครับเอาอยู่ไหมตรงนั้น3ตัวเลยครับผมตรงข้างหลังเรา ดูเหมือนเราจะโดนล้อม แต่ตรงนั้นไม่มีปัญหาแล้วครับผม เรานี่แหละครับผมเกิดปัญหา โอ้โหลงกันครับยุบหวบ ยุบหวบ โอ้โหโดนยิงครับยุบหวบ ยุบหวบภาพปืนแตก แล้วเราก็แตกไปในที่สุดครับผม อ้าวโลกิแม่เสียดายเลือกตรงนี้มาก็ทำอะไรโลกิไม่ได้เนาะ โลกิมันก็เป้ายึดจุดสัญญาณ ปืนเราก็ล็อกเป้าไม่ได้ครับผม ไม่เป็นไรครับยิงตัวอื่น มันบ๊อบแบ๊บบ๊อบแบ๊บยังไงพี่กลนะครับผม ไม่รู้ว่า อย่าลืมนะครับผมถ้าเพื่อนๆเจอปัญหาแบบผมเนี่ย พอมันเกิดปัญหาแบบนี้เนาะมันบ๊อบแบ๊บบ๊อบแบ๊บหรือเปล่า หรือว่ามันยังเป็นเหมือนเดิม smooth เหมือนเดิมไม่มีปัญหาอะไรเลยก็สามารถคอมเมนต์ได้ครับผม เช่นเคยเนาะ ในคลิป แสดงความคิดเห็นมาเยอะๆครับผมอยากให้ผมทำตัวไหนยังไงถ้าผมมีเนี่ยผมทำให้เลยนะสำหรับหุ่นยนต์ที่ผมมี อยู่แล้วแล้วทำรีวิวเนาะอยากทราบตัวไหนยังไง ก็ผมก็ยินดีที่จะทำให้ครับผม ทำเท่าที่ผมรู้ว่าผมเต็มความสามารถยิงครับ ไม่ได้ทำ damage ต่อมาหลายนาทีแล้วครับผม ต้องทำบ้างแล้วครับผม ไม่งั้นเดี๋ยวจะชนะแบบไม่ภาคภูมิใจ ได้ที่โหลอะไรประมาณนี้ ยิงครับ ติดตึกครับผมไม่เป็นไร เนี่ยครับเสียงคิวมันไม่ได้ยินเลยครับผมขึ้นคิวนะ แต่ว่าเสียงคิวมันไม่มีให้เราได้ยินเลย ไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นเนาะถ้าเป็นอย่างนี้เดี๋ยวก็คงมีการปรับใหม่ครับผม เพราะว่า มันเหมือนกับหายไปเนาะมีบางสิ่งบางอย่างหายไป ต้องมีการปรับใหม่แน่นอนครับผมในอนาคตอีกไม่ช้า ตอนนี้ศัตรูก็เหลือ2ตัวแล้วครับผมเกมนี้เราก็ยึดจุดสัญญาณชนะแน่นอน โอเคครับผมก็มีประมาณนี้ครับผมสำหรับการเปลี่ยนแปลงที่เข้ามาหลังจากการอัปเดตครั้งที่แล้วนอกจากกล่องส่งมอบพิเศษเนาะ ก็ ไม่มีอะไรมากมายครับผมทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นไปในทางที่ดีขึ้นนะครับผมก็มีอยู่แค่เรื่องเสียงคิวอย่างเดียวที่มันหายไปนั่นเอง แล้วก็ ได้ยินกันแบบว่าไม่ชัดเจนเลยอะไรประมาณนี้ครับ โอเค อย่าลืมนะครับผมรักกันต้องไม่ข้ามโฆษณาครับผมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ว่าจะเป็นเกมอะไรที่ผมมาเล่นให้เพื่อนๆดูเนาะ แก้ขัดไปครับผม แก้ความสนุกไปบางคนอาจจะยังเห็นเกมนี้เกมนั้นมาก่อนแต่ยังไม่เคยเล่นก็ดูสามารถดูรีวิวได้จากของผมนี่เองครับผมตอนนี้ก็เกือบจะได้กล่องส่งมอบพิเศษมาสุ่มอีกแล้วครับผม โอเคเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ